สวัสดีจ้า แกงเขียวหวานให้ฝรั่งกินก่อนมื้อนี้ แกงเขียวหวานรู้ว่า จะได้เป็นแบบ เนี่ยกะทิ เอาลงไปเบิดโลด เบิดกล่องโลด แล้วก็รอให้เขาเดือดๆด้วย จะได้โทรไปหาพี่ อ่ะโอเค นิดนึง ปรุงเลยจ้า ผงวิเศษ อันนี้เฮ็ดให้ฟาซี่กินซื่อแล้วค่ะแต่ข่อยบ่กินดอกข่อยกินขนมจีน อันนั้นไปละ ฟาซี่กันลูกๆ อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ ไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรเลย ใส่บ่ได้จ้าเพิ่นสินั่งให้ ทั้งสามคนน่ะ ลูกสองผัวหนึ่ง อันนี้ก็ คนจ้า เก่งเนาะเพิ่นก็เก่งกัน สามารถแบบ ประยุกต์ ดัดแปลง สุดยอด ยอมรับจริงๆว่าเก่งมากค่ะ วัฒนธรรมทางอาหาร เอามาชิมก่อน ขอน้ำปลาอีก นิดนึง นิดเดียว เช็ดด้วย เดี๋ยวมันจะ เขาเอิ้นอีหยังก่อนน้ำมันไม่ต้องใส่นะคะเอาลงไปโลด พอ เหลืออีก ครึ่งหม้อ เดี๋ยวเอาใส่ อันนั้น เอาใส่อะไรนะ ห่อข้าวไปกินที่ทำงาน อิ่มหลายมื้อนี้โอ้ยอิ่ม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  โอเคนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมเด้อค่ะสำคัญมากขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ